โอเคนะผมก็ต้องขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมนั่นเลยนะครับผมวันนี้ครับจะมาเล่น map ที่ไม่มีชื่อนะผม ดูจากข้างหลังก็ไม่มีชื่อมีแต่ป้าย1 2 3นะครับผมโอเค จะเป็นยังไงฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมโอเคไปดูกันเลย โอเคนี่ครับป้าย1 2 3ป้าย1 2 3ก็คือผมจะอธิบายให้นะครับก็คือสามารถเล่น3คนได้เนาะ สามารถเล่น3คนได้นะครับโอเค ผมเอา ที่โกงมาทำไมรู้ไหมครับเอามาตั้งจุดเกิดนะครับโอเค ก็ไปดูกันเลย ปึ๊บ มาถึงก็ตายโอ้ผมก็กระจอกไปมั้งเนี่ยโอเค ปึ๊บโอเคเรียบร้อยปึ๊บ ออกตัวดีครับ อันนี้คือบล็อก ผมจะบอกมันคือบล็อกอะไรครับมันคือบล็อก ของแกะนะ แล้วมองอย่างนี้เป็นเหล็กเลยใช่ป่ะ ผมก็ไปเอา texture pack มานะผมเอา texture pack ใส่นะผมโอเค โอเค ปึ๊บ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  ลืมตั้งจุดเกิดไหมนะเฮ้ย โอเคตั้งจุดเกิด ปึ๊บ เล่นไปปึ๊บปึ๊บเล่นไปนะปึ๊บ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  เก็บตกเก็บตก ปึ๊บ โอ้ตกโอ้ my god ไม่อยากจะเชื่อว่าผมจะตกได้โอ้นี่นี่นี่ทางนี้ โอเค ตาย3-4ครั้งแล้วอุ้ย อันนี้ โอเคอันนี้ผมตั้งใจนะ ผมตั้งใจ ปึ๊บ โอเค โอ้อะไรวะเนี่ยหัวร้อน ยังไม่ทันหัวร้อนแล้ว อ๋อเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะจ๊ะ อะไรวะเนี่ยเพิ่งอาบน้ำเสร็จจะหัวร้อนเร็วนักเลย หัวร้อนเลิกน้ำยังติดอยู่บนหัวอยู่เลย ขี้เกียจเช็ดล้อเล่นล้อเล่นครับน้ำไม่ติดอยู่บนหัวแล้วครับล้อเล่น ได้ไหมได้ไหมได้มาอุ้ย ได้ได้เว้ย โอ้โหโคตรเยอะตาย1 2 3 4 5 6 7ตาย7ครั้งนะจ๊ะ ตาย7 ครั้งตาย7 ครั้ง โอเคเดี๋ยวนะ อึ๊บโอ้ย my god อึ๊บโอเค อึ๊บโอเค เดี๋ยว อึ๊บโอเค ไม่น่าเลยกู จะอาจจะมีคำหยาบมันก็ต้องขอไปกันเลย นะจ๊ะ โอ้ไม่ ผมเพิ่งอาบน้ำเสร็จจริงๆนะครับแต่ ที่ ไอ้ที่น้ำยังติดผมอยู่นี่ ผมหลอกนะจ๊ะผมแค่หลอกนะจ๊ะอึ๊บอึ๊บโอเค อึ๊บอ้าวอะไรวะเนี่ยตั้งแต่เมื่อกี้ยังได้อยู่เลย แต่เมื่อกี้ยังได้อย่างรวดเร็วเลยโอเค ฮึบ อย่างนี้แหละ โอเค ฮึบเป็ดก็เป็นแมปปลากลัวนะผม ฮึบโอเคอ้าวมันเลื่อนนะ จะไปชุดใหญ่สายลื่นนะครับอึ๊บ อึ๊บอ้าว โอ้ยหัวร้อน ยังไม่ทันหัวร้อนแล้วครับอ้าว กูกรีดเป็นผู้หญิงไปไหมเนี่ยกู โอ้ยเรียบร้อย ขออนุญาตตั้งจุดเกิดตรงนี้ผมว่าผมจะตั้งถ้าเกิดไปถึงวงกลมผมก็จะตั้งทีละวงนะผม นะ แต่อันนี้ผมผ่านแม่งมันลื่นนะมันลื่นนะมือมันลื่นออก ไปจุดเกิดเว้ยวู้ฮู้ไปต่อนะไปต่อปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอเค ปึ๊บ โอ้ยเกือบปึ๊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 บ ไปตรงไหนต่อไปนู่นต่อ ไปต่ออีก อึบอึบอ้าวโอเค อึบโอ้ หิววะหิวหิวหิว อึบอ้าวโอเคเรียบร้อย ตั้งจุดเกิดแล้ว อึบอึบอ้าว มาถึงก็ตายเลยโอ้โห โอ้เดี๋ยว อุ้ย โอ้ย my god อุ้ย อึบอึบอึบ อึบ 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 อึบโอ้ย อึบโอ้ย อุ้ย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 อ้าวอุ้ย สุดยอดครับ อึบอึบอ้าวตกตก โอ้ยรอไป6 นาทีแล้วนะ โอ้ย โอ้ย หัวร้อน ตอนนี้ คนข้างบ้าน <laughs> ด่าผมแล้วโอ้โหกรี๊ดดังเกินไปหรือเปล่าโอเค อึบ อึบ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  อุ้ยไม่เป็นไรอึบโอเค อึบโอเค โอเค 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 โอเคโอเคดีเจโซดาเกือบถึงอยู่แล้วโอ้ my god เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตนะครับบินนะครับเพราะการตั้งจุดเกิดของผมมันเลยนะอู้นี่เนี่ยครับผมตั้งไว้ตรงนี้ใช่ไหมโอเคผมตั้งไว้ตรงนี้นะ ตั้งไว้ตรงนี้โอเค ตั้งไว้นะผมตั้งไว้ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อกี้นะแต่มันเลยนะโอเค แล้วก็มาเล่นต่อเลย โอเค โอเค อยากล้อตามใจ ทุกวันเฝ้าคอยดูแล โอ้ baby โอ้ baby โอ้ baby โอ้เบโอเบ อาเบอาเบโอเบ โอ้ baby โอ้ baby โอเค ตั้งจุดเกิด อึบอึบโอเค อึบอึบ อุ้ยไม่ อึบอึบ อึบอึบ อึบ อึบเอ้ยโอเคขึ้นได้อยู่ขึ้นได้อยู่ขึ้นได้อยู่ อืม อืม ป้า ป้าโอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับผมครับ